เคลือบเซรามิกทั้งทีนะคะ ก็อยากให้ดูกันนะคะว่าน้ำยาที่มาใช้เคลือบเซรามิกมีที่มาที่ไปไหมนะคะ อย่างที่ร้านนะคะก็เลือกที่จะใช้ผลิตภัณฑ์จากโคชเคมีนะคะนำเข้าผลิตวิจัยพัฒนามาจากประเทศเยอรมนีเลย วันนี้ก็เลยจะมา unbox ให้ดูนะว่าผลิตภัณฑ์ระดับ high-end แบบนี้พรีเมียมพรีเมียมแบบนี้นะคะ ข้างในกล่องมีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเข้ามาดูกันใกล้ๆเนาะ ก็ที่จริงตรงนี้มีลองเปิดเอาไว้แล้วให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็หลักๆเนี่ยตัวภายในกล่องเนี่ยก็จะมีทั้งตัวผ้านะคะสำหรับการที่เราจะใช้คู่กับฟองน้ำเนาะในการ apply ตัวน้ำยานะคะ ลงไปที่ตัวชิ้นงานของรถนะคะ รวมไปถึงบัตรรับประกันต่างๆนะคะ แล้วก็ คู่มือนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ซึ่งทั้งหมดก็มีรายละเอียดต่างๆในนี้นะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ สนใจอยากศึกษาข้อมูลนะ หรืออยากได้เล่มๆแบบนี้นะ ทางร้านเรามีเยอะมากนะ เพราะว่าใช้ไปแล้วในรถหลายคันนะคะ ก็เข้ามาติดต่อ ขอได้นะคะ ก็จะได้ศึกษาแล้วก็มั่นใจนะว่าผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกใช้ เป็นยังไงนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวน้ำยาเองนะคะ ก็จะเป็นขวดหน้าตาแบบนี้เลยจะเป็นตัวเซรามิกออราวนะคะ ซี โอ ศูนย์สอง ก็เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะว่าผลิตก็จะผลิตจากประเทศเยอรมนีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเลือกใช้น้ำยาที่มีที่มาที่ไปแล้วก็พรีเมียมพรีเมียมแบบนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ในเรื่องของความสวยงามของรถอย่างเดียว รวมไปถึงความทนทานนะคะ ของตัวน้ำยาที่มันจะติดอยู่ทนนานกับตัวรถด้วยเนาะ ก็ถ้าหากเพื่อนๆนะคะ สนใจ ร้านที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อทางร้านมาเลยได้ทุกช่องทางนะคะ ทางร้านเราตอนนี้ก็มีช่อง YouTube นะคะ ชื่อเดียวกับชื่อร้านนะ ก็อยากให้ฝากเข้าไป subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะ รวมไปถึงตัว Facebook นะคะ ก็มีอยู่สองเพจด้วยกันก็คือเพจ GU Auto Detailing Studio นะคะ แล้วก็รวมไปถึงเพจโซล่ากาดบางนากิ่งแก้วสุวรรณภูมินะคะ ซึ่งทางร้านเนี่ยเป็น Official Dealer เลยนะของโซล่ากาดในย่านนี้นะคะ ก็หวังว่าจะได้พบกันค่ะ ขอบคุณค่ะ